โยคนึงมีความรู้สึกว่าเออมันจริงว่ะ นะคะเขาบอกว่า <coughs> อย่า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 ถือว่าคุณร้องไอ้อย่าอย่าถือว่าคุณร้องเพลงเลยนะ เขาบอกว่าความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างรำแก่งยังพายสุดแรงที่มี อยากรู้ไหมแบบ <coughs> พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุ่มเทเพื่อศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ คือกำลังใจให้ครูนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ครูขอ
ครับสำหรับ